ต่อเนื่องจากคลิปพื้นฐานงานล้อเลื่อนใน EP 1 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP 2 อาจารย์ก็จะมากล่าวถึงโครงสร้างและก็หลักการทำงานของรถไฟชนิดต่างๆ ให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นรถจักรไอน้ำนะ โดยรถจักรไอน้ำนะครับ ก็จะมีหลักการทำงานก็คือ การได้รับพลังงานความร้อนจากการเผาไหม้ของถ่านหิน และทำให้น้ำในหม้อต้มน้ำนั้นเดือดจนกลายเป็นไอน้ำนะครับ ซึ่งไอน้ำนั้นนะครับก็จะผลักดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ และผลักดันให้ล้อกำลังของรถจักรไอน้ำหมุนนั่นเองนะครับ เมื่อเราทราบถึงหลักการทำงานพื้นฐานของรถจักรไอน้ำแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเรียนรู้ถึงการจำแนกลักษณะของรถจักรไอน้ำนะ ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิตนะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการจัดวางล้อของรถจักรไอน้ำนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รถจักรไอน้ำของ Pacific นะ จะจัดวางล้อแบบ 462 หมายความว่ามีล้อรับน้ำหนักอยู่ข้างหน้า 4 ล้อ มีล้อกำลัง 6 ล้อ ซึ่งอยู่ตรงกลางของรถจักรไอน้ำนะครับ แล้วก็จะมีล้อรับน้ำหนักอีก 2 ล้ออยู่ส่วนท้ายนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นรถจักรไอน้ำของโมกุลนะครับ จะจัดวางล้อเป็นแบบ 260 ซึ่งจะมีล้อรับน้ำหนักอยู่ข้างหน้า 2 ล้อ มีล้อกำลังอยู่ 6 ล้อ และก็ไม่มีล้อรับน้ำหนักอยู่ส่วนท้าย เหมือนกับรถจักรไอน้ำของแปซิฟิกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรถจักรดีเซลไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งรถจักรดีเซลไฮดรอลิกนั้นนะครับก็คือ รถจักรที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องต้นกำลัง และก็มีอุปกรณ์สำหรับส่งหรือถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ ไปหมุนล้อเพื่อขับเคลื่อนตัวเองและลากจูงรถพ่วงนะครับสำหรับรถจักรดีเซลไฮดรอลิกนะครับที่ยังพอให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นรถกรุ๊ปนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ และก็รถเฮนเซลรุ่น DH1200BB นะครับของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับกับรุ่น DHG 700C นั่นเองนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็น EP ที่ 3 นะครับ อาจารย์ก็จะมาบรรยายในส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งจะเป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้า รถดีเซลราง แล้วก็รถไฟฟ้ารางนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะขอการจบบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Created using PowToon.